สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูรถไถแต่งซิ่ง แอล ซี ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ อ่าต้องใส่ขอนไม้ด้วยอ่ะ โอ้โห ตรงนี้จะแรงมากครับ เพราะว่าไม่มีฝนเลยครับ ก็เลยต้อง เวทเหลือง <laughs> เขาใส่กระจกนาซาเต็มเลยอะ เออ ตรงนี้เข้าเว้ย ฮะคนขับค่อนข้างจะใจเย็นนะ เข้าประมาณสิบเซนครับ เนี่ยรถไถขนาดนี้กำลังพอดีครับ ในการลงนาครับ สี่สิบ แรง หรือว่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ไถด้วยปั่นด้วย สี่ร้อยห้าสิบ โซนนี้ไถด้วยปั่นด้วย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าไถอย่างเดียวล่ะ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ แปลว่าแถวนี้มันถูกครับ ถูกกว่าแถวบ้าน แถวบ้าน สามร้อย ครับ สองร้อยยี่สิบ แต่น้ำมันค่อนข้างจะแพงนะ
แพงครับ
<laughs>
ใช่ที่ชาติเจริญทรัพย์นะครับ
ไม่ใช่ครับ หกล้อดั้ม Green ชาติไม่มา
เสียงเหมือนกันเลย
เสียงเหมือนกันบ่
เหมือนเสียงคล้ายๆ
อ๋อ ชาติเจริญทรัพย์เหรอ <laughs> อันนี้ อันนี้ยังมีงวดไหมนี่
ขึ้นสองปี
อ๋อ รถสองปี รถเพิ่งสองปีครับ งวดเท่าไหร่ สามหมื่นแปด เก้าหมื่นแปดต่อปีครับ เก้าหมื่นแปดต่อปี แต่ว่าสองปียังยังเนียบอยู่เลย ยังใช้ได้อยู่เลยครับ ถือว่าไทยค่อนข้างจะถูกนะ สองร้อยยี่สิบบาท มีเวทตัวถ่วงด้วยอ่ะ แล้วก็ถ่วงด้วย ขอนไม้ <laughs> เอ เอฟ ซี ชาติเจริญทรัพย์นั่นน่ะ โซนบุรีรัมย์จะแรงมากครับ อันนี้ไถ รอความหวังนะ รอฝนครับ ไถให้หญ้ามันตายก่อน ไร่ละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ แถวนี้ค่อนข้างจะถูกมาก <laughs> น้ำมันแพงครับ แต่สี่สิบแรงน่าจะประหยัดน้ำมันมั้ง ช่วงนี้เราจะดูแมคโครกับสลับไปกับ รถไถครับ เพราะว่าช่วงทำนาและช่วงนี้ ที่ไถไม่เข้าเห็นไหม เขาเอาขอนไม้ครับ มาถ่วงน้ำหนัก หรือว่า ผานมันเบาหรือเปล่า อ่าลึกประมาณ เออตรงนี้เข้าลึกอยู่ ดินมันชื้นชื้นอยู่ รถได้สองปีครับ <laughs> ยังใหม่ๆเลย ใช้รถได้ทนุถนอมมาก ตรงไหนไม่เข้าก็ถอยเสียบให้ครับ